There it is. The unfinished portrait of Flora Fellow.
So, what?
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับรายการตำไปดู อี พี ห้า ที่จะมาแนะนำเกมมือถือน่าตำให้กับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์โดยผมเองนะฮะซิกบอยคนป่วยขี้เบื่อประจำออฟฟิศ GameFever เช่นเคย และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกมแนว Puzzle บอกเลยว่าใครที่คลั่งไคล้ในกลิ่นอายของการสืบสวนและชื่นชอบในการไขปริศนาเนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอน เกมนั้นนะครับมีชื่อว่า Tangle Tower อย่างที่ได้เกริ่นไปครับ Tangle Tower จะเป็นเกมแนวผจญภัย Point and Click ไขปริศนาจากสตูดิโออินดี้อย่าง เอส เอฟ บี Games ที่เคยฝากผลงานสุดสร้างสรรค์ให้เราได้ประจักษ์กันมาแล้วอย่าง Hunt the House Terror Town ครับ โดยตัวเกมจะพาผู้เล่นเดินทางเข้ามายังเกาะกลางทะเลสาบอันสวยงาม และเต็มไปด้วยปริศนาเพื่อไขคดีฆาตกรรมลึกลับ
Down.
ตัวเกมนะครับจะให้ผู้เล่นได้สืบเรื่องราวผ่านตัวละครอย่างคุณนักสืบกรีมอร์กับคู่หูคนใหม่ของเขาแซลลี่สเปียร์ที่ได้รับเอกสารคดีฆาตกรรมมาครับและตัดสินใจเดินทางมายัง Tangle Tower สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่บนเกาะกลางทะเลสาบหลากสีสัน ภายใต้การครอบครองของตระกูลเฟลโลและพอยเตอร์โดยเหยื่อในครั้งนี้นะฮะก็คือเด็กสาวแสนสดใสวัย สิบเก้า ปี ผู้มากไปด้วยความสามารถด้านศิลปะนามว่าเฟรย่าเฟลโลนั่นเองในทันทีที่เรือของพวกเขาเทียบท่านะครับการสืบสวนก็จะเริ่มต้นขึ้นคุณนักสืบและคู่หูจะต้องเดินผ่านสวนที่มีบ่อน้ำเล็กๆกับรูปปั้นแปลกตาที่แอบซ่อนปริศนาที่พวกเขายังไม่เข้าใจเอาไว้ก่อนจะเดินตรงเข้าไปยัง Tangle Tower ฮะมันเป็นสิ่งปลูกสร้างรูปทรงประหลาดมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและในขณะเดียวกันบรรยากาศบางอย่างที่แผ่ปกคลุมรอบๆก็แอบแฝงอะไรบางอย่างที่เหล่าผู้มาเยือนยังไม่รู้เอาไว้หลังจากที่เราผ่านประตูหน้าเข้ามานะครับก็จะเป็นโถงทางเดินที่ถูกแยกออกเป็นสองฟากฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือหอคอยของตระกูลเฟลโลและฝั่งขวาก็คือหอคอยของตระกูลพอยเตอร์นั่นเองหลังจากนั้นไม่นานครับเมื่อเรามองสำรวจไปรอบๆแล้วกรีมัวกับแซลลี่จะตรงไปตรวจเช็คสถานที่เกิดเหตุหรือก็คือหอคอยชั้นบนสุดในฝั่งของเฟลโลนั่นเองร่องรอยของอาชญากรรมยังคงถูกทิ้งไว้ให้เห็นอยู่บนพื้นนะฮะส่วนเบื้องหน้าก็คือภาพวาดที่จะไม่มีวันถูกเติมเต็มจนเสร็จอีกต่อไปนอกจากนี้นะครับจุดสำคัญก็คือผู้ที่อยู่อาศัยทั้งแปดคนณ Tangle Tower ในตอนที่เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้ต้องสงสัยทั้งนั้นซึ่งในท้ายที่สุดแล้วใครกันนะที่จะเป็นคนร้ายที่แท้จริง ตัวเกมนะครับจะเป็นแนวไขปริศนาและแก้ puzzle เต็มตัว โดยผู้เล่นจะต้องทำการสำรวจห้องต่างๆ รวมถึงบริเวณโดยรอบของ Tangle Tower เพื่อตามหาหลักฐานและสืบสวนผู้ต้องสงสัยทั้ง แปด คน โดยในแต่ละส่วนนะครับที่เราสำรวจก็จะมีสิ่งของที่สามารถเก็บไว้เป็นหลักฐานได้ หรือไม่ก็ให้ข้อมูลผู้เล่นเกี่ยวกับ character ของแต่ละตัวละคร ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถอนุมานหาความจริงได้ง่ายขึ้นครับ นอกจากนั้นเนี่ยในห้องของผู้ต้องสงสัยทั้ง แปด ก็จะมี puzzle หลักหนึ่งชิ้น ที่จะเก็บซ่อนหลักฐานสำคัญบางอย่างเอาไว้ ซึ่งเมื่อเราได้หลักฐานสำหรับผู้ต้องสงสัยคนใดคนหนึ่งมามากพอแล้วนะฮะ ก็จะสามารถเข้าไปคุยกับพวกเขาได้ และใช้หลักฐานที่มีในการเชื่อมโยงไปยังคำอนุมานที่สมเหตุสมผล เพื่อเค้นถามในสิ่งที่พวกเขายังไม่ได้เล่าให้ฟัง และใช้มันในการสืบคดีต่อไป แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ เพราะถ้าหากว่า puzzle ตัวไหนยากเกินไปเนี่ย ตัวเกมก็จะมี hint เป็นรูปหลอดไฟขึ้นมาที่มุมบนขวาของจอ ช่วยบอกใบ้ให้ผู้เล่นสามารถคลำทางไปต่อได้ครับ งาน art ภายในเกมนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่สะดุดตาเป็นอย่างมาก ทั้งการออกแบบที่สามารถใช้รูปทรงง่ายๆในการสร้าง character ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และสอดคล้องกับลักษณะนิสัยของพวกเขา จนทำให้ผู้เล่นอย่างเราๆนะฮะสามารถเชื่อแล้วก็อินไปกับตัวละครนั้นๆได้อย่างง่ายดายการวาดแอนิเมชันของตัวละครเองก็ smooth ดูเป็นธรรมชาติเข้ากับบทพูดครับนอกจากนั้นยังมีฉากที่โดดเด่นง่ายต่อการจดจำรวมไปถึงการเลือกใช้โทนสีที่ดึงดูด ให้ผู้เล่นหลงไปกับบรรยากาศของแต่ละเกมได้อย่างง่ายดายคือพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่า Tangle Tower เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่มีการดีไซน์ภาพออกมาได้อย่างสะดุดตา และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเกมหนึ่งเลยทีเดียวครับ
We don't ever really clear up the rooftop garden.
Why not?
ด้วยการเลือกนักพากย์ที่มีน้ำเสียงตรงกับ character ของตัวละครนะฮะ และโทนเสียงที่มีการเล่นไปตามบริบทของเนื้อเรื่องณขณะนั้นอย่างเป็นธรรมชาติ ก็ทำให้เราแทบไม่อยากหยุดเล่นเกมเลยทีเดียว นอกจากนั้นดนตรีประกอบเองเนี่ยก็ยังมีการดีไซน์ออกมาให้เข้ากับแต่ละฉากครับ และแต่ละตัวละครได้อย่างลงตัวทำให้บางทีแค่เข้าไปยืนอยู่ในห้องเฉยๆก็สามารถสร้างความเพลิดเพลินให้กับเราได้อย่างง่ายดาย
Wider universe, it cannot be unexpanded.
สรุปแล้วนะครับ Tangle Tower ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเกมผจญภัย Point and Click ไขปริศนาที่มีเนื้อเรื่องน่าติดตาม มีงานภาพเป็นเอกลักษณ์ และมีดนตรีประกอบที่เข้ากันได้อย่างลงตัว ถ้าหากว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่หลงใหลในการสืบสวนนะครับ แล้วก็ชื่นชอบความท้าทายกับ Puzzle แล้วแล้วก็ Tangle Tower เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่คุณไม่ควรพลาดเลยทีเดียว
I use them for gardening sometimes.
Why? You don't own a chainsaw, do you?